ครับทุกคนครับเฟยเฟยนะครับช่องเฮียเฟยนะครับวันนี้เฟยก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับมราม1นะครับ
ก็ไม่ต้องแปลกใจไปครับ ไม่ใช่ช่องเฮียเฟยเฟยครับ แต่วันนี้จะพาไปดูวิชา branding ซึ่งจะเป็นการเสวนาที่รามคำแหง ซึ่งงานนี้นักศึกษาชอบมากครับ ได้รับเกียรติจากน้องเฟย ซึ่งจริงเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งทำงานด้วยกันมาหลายรอบแล้ว แน่นอนว่าไม่ได้มาทำอาหารโชว์แต่จะมาแชร์ประสบการณ์ครับ
อยู่กับผมเนาะผู้สอนวิชา branding เนาะดรวัชรพงศ์ที่สีผมเหมือนขนหมามากตอนนี้ แต่ชอบเพราะว่ามีความเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับอยากพาไปดูอีกแล้วหนึ่งงานเสวนา ซึ่งเสวนาครั้งนี้จะต่างจากครั้งที่แล้วที่เราเชิญผู้ประกอบการ
ซึ่งสัปดาห์ก่อนเราเชิญพี่ท็อปครับทายาทรุ่นที่ 3 จากตะขาบ 5 ตัวมา
ครั้งนี้เราเชิญ influ ครับที่มีผู้ติดตาม 200,000 ประมาณ 200,000 เกือบ 230,000 ละ ชื่อช่องของเขาคือเฮียเฟยเฟยก็ต้อง
ซึ่งเขาจะเป็นช่องทำอาหารไลฟ์สไตล์และอื่นๆครับรวมกันอยู่
เนาะดูจากกระแสนักศึกษาแล้วเนี่ยเรารู้เลยว่าค่อนข้างชอบ เพราะว่าแขกรับเชิญจะหน้าตาดี
ซึ่งบอกเลยว่าคิวขอถ่ายรูปเยอะกว่าคิวและจำนวนคำถามที่ยิงในวันนี้อีกว่างงมากในฐานะผู้สอน
ประมาณนั้นเขาก็จะค่อนข้างกรีดกรารกรีดกรารนิดนึงก็กระชุ่มกระชวยหัวใจป้าๆในห้องเขา
ว่าแล้วก็พาไปดูบรรยากาศนะครับนำทีมโดยน้องเฟยนะครับเฟยเนี่ยมาถึงปุ๊บนะครับก็เข้าไปเตรียมตัวแล้วก็สวัสดีทักทายทุกคนนะครับแต่โครงการดีๆนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดบุคคลท่านนี้นั่นก็คืออาจารย์นิเวศธรรมะครับคนนี้เลยเสื้อดำดรนิเวศธรรมะ ผู้ที่เป็นคนอยากที่จะให้นักศึกษาได้ประสบการณ์จริงตัวจริง และให้ความต่างของโครงการเราและการเรียนเรานะครับ วันนี้จะเป็นการฟังในมุมมองของทั้ง influ ที่รับงาน และนักศึกษาจะได้มุมมองของการที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ครับ และเราจ้างงาน influ ข้อจำกัด เทคนิค เคล็ดลับต่างๆครับ รวมถึงเรื่อง connection และใครที่มีข้อสงสัยครับ เราเปิดให้สอบถามได้นะครับนักศึกษายิงคำถามเยอะมากหลายคนน่าจะอยากจ้างงาน หลายคนจะอยากเป็น influ ครับ คนนี้ด้วย น่ารักนะครับ จบงานถ่ายรูปกันชื่นมื่น อยากเรียนแบบนี้สมัครมาเลยครับ โครงการ MMM รามคำแหงปโทนะครับ สแกน QR แล้วคุยเลย